สวัสดีครับนะครับ วันนี้ กิมซุนหมูปิ้งประเทศไทยก็จะมาแชร์นะครับ แชร์ประสบการณ์การ ไป ทำการตลาด วันนี้ก็จะเอาไอเดียการตลาดมา แชร์กันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดสัก 10 ไอเดียการตลาดนะว่าที่กิมซุนหมูปิ้งประเทศไทยสามารถเอาไปทำและเอาไปใช้ได้จริงเนี่ย เขาทำกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะฮะ ได้ดูลายมือกัน นะครับ ไอเดียเหล่านี้มันสามารถที่จะนำไปใช้ไม่ว่าจะไปใช้ในธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่ไปปรับใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายกล้วยทอดมันทอดขนมครก ไก่ทอด หมูปิ้งไก่ย่างนะครับ หรือธุรกิจขนาดใหญ่กว่านี้เป็นโรงผลิตน้ำดื่ม โรงผลิตสบู่ยาสีฟันขนาดเล็กนะครับ ธุรกิจเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ไอเดียการตลาดเหล่านี้ไปทำได้ เพราะว่า เราทำสำเร็จมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ 1. เพิ่มป้ายทั้งในและนอกร้าน นะครับ เพิ่มป้ายทั้งในและนอกร้าน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับประเภทร้านอาหาร คุณก็จะต้องมีในก็คือจะต้องมีเมนูเขียน เมนูเด่นๆเลยสัก1เมนู ถึง3เมนูเอาเด่นของร้านเลยนะครับ เป็น signature ของร้านเลยนะครับ นี่คือป้ายในร้าน ป้ายนอกร้านก็ ต้องบอกว่า ระยะทางเนี่ยที่มันจะถึงเนี่ย นะครับ พูดถึงต่างจังหวัดก่อนว่าระยะทางที่มันจะถึงอีกกี่กิโล3โล2โล1โล500เมตร100เมตรถึงแล้ว นี่คือป้ายบอกระยะทางของร้าน บางทีต่างจังหวัดมันมีอย่างนี้นะ ไม่ว่าคุณจะไปภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย คุณจะเห็นป้ายบอกว่า ร้านจะถึงแล้วนะอีกกี่กิโลอีกกี่ร้อยเมตรนะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถตั้งอย่างนั้นได้ เราก็ต้องทำป้ายหน้าร้านเนี่ยให้เด่นให้ชัดเจนว่าเราขายอะไร นะครับ ว่าเราขายอะไร เช่น ยกตัวอย่างเช่นเราขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาตอนนี้กำลัง ฮือฮามากเลย ช่วงวันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 24 กันยา 64 นะฮะ ผมเห็นตามปั๊มเยอะมากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาหรืออื่นๆก็ยังมีอีกเยอะ แต่ผมจะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเขาขึ้นป้ายเด่นมากเลย นะฮะอยู่ข้างหน้าเขาก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาตัว แดงแดงดำเป็นต้นนะครับ 2. รักษาความสะอาดในร้านไว้ให้ดี นี่พูดถึงร้านอาหารนะ เราก็ต้องดูแลความสะอาดตั้งแต่ไหนพื้นเลย พื้นเก้าอี้ โต๊ะ เครื่องปรุง นี่อันนี้สำคัญมากถ้าขายก๋วยเตี๋ยวนะ เครื่องปรุงนี่สำคัญมากเลยต้องเช็คต้องตรวจให้ดีว่ามีมดแมลงแมลงอะไรลงไปบ้างหรือเปล่านะขวดน้ำปลานี่อย่าให้เกาะ เกลือเลย เช็ดออกเช็ดออกเช็ดออก นะครับตอนนี้เราก็ต้อง ทำรักษาความสะอาดในร้านไว้ให้ดีเนี่ยเคาน์เตอร์ นะฮะเราก็ต้องดูแม้แต่กระทั่งการแต่งตัวของพนักงานเราก็ต้องดูเล็บเนี่ย นะฮะเล็บนี่ สั้นจื้อๆนี่เล็บสวยเล็บสวยนะฮะก็ต้องประมาณนี้ นี่เป็นต้นนะครับ3ตกแต่งร้านและทาสีร้านใหม่ คุณอาจจะไปเช่าร้านเขาแต่ในร้านมันอาจจะยังไม่สวยอาจจะเป็นร้านเก่าบ้างอะไรบ้างคุณก็ตกแต่งได้เลยนะฮะ ทาสีให้มันสวยสดใสบางคนชอบสีอึมครึม แสดงถึงพลังอำนาจก็ได้บางคนชอบสีใสๆนุ่มนวลชวนน่ากินก็ได้นะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ4ทดสอบเพิ่มเวลา การ เราลองทดสอบเพิ่มเวลาทำการสิ ว่าปกติเนี่ยเมื่อเปิดนะฮะ9โมงถึง5โมงเย็นเราลองมาเปิด8โมงถึง6โมงเย็นซิว่ามันจะมียอดขายเพิ่มขึ้นมาไหมแล้วก็จดสถิติไว้ ถ้ามันได้เราก็ขยับเวลามียอดขายมากเพิ่มขึ้นนะครับ5อบรมมารยาทพนักงานอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยงานบริการนะฮะ โดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยเป็นงานบริการต้องบริการลูกค้าอย่างประทับใจแค่คำพูดคำเดียวนะครับแค่คำว่าสวัสดีค่ะ ประโยคนะครับไม่แค่คำเดียว ประโยคสวัสดีค่ะเชิญด้านในค่ะ สินค้ามีให้เลือกหลายอย่างนะครับ ก็ให้ลูกค้าดูเมนูตามสะดวกตามสบาย อันนี้ ใช้คำว่าสวัสดีค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ นะครับคำเหล่านี้จะช่วยให้ ลูกค้า ชื่นชมในใจของเขา เข้ามาร้านนี้ก็สบายใจ เรามี Wi-Fi บริการ Wi-Fi นี่เบอร์ Wi-Fi นะคะ เรามีคูปองแถมนะคะ ว่ามาทานกี่ครั้ง คุณมาทาน10 ครั้ง คุณก็สามารถเอาคูปองมาแลกได้นะครับ10 ครั้งแถม1อย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อที่6เรามาดูกันว่าดูเรื่องไฟนะครับไฟเนี่ยที่ส่องมาเนี่ย เหมือนส่องผมลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ดูเรื่องไฟและแสง ทั้งในและนอกร้านแล้วก็ต้องดูความสว่างของร้านผมจะยกตัวอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยถ้าเป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไฟแสงสว่างก็ ไม่อึมครึมไม่มัว ต้องให้มันสว่าง ชัดเจนใสเจ๋วลงมาเลยนะครับนี่คือเป็นประเภทร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้าเป็นประเภท คาราโอเกะหรือร้านเหล้าอันนี้อาจจะแบบแสงก็อาจจะต้องแบบ บางๆหน่อย สลัวๆหน่อยสร้างบรรยากาศ นี่คือร้านเหล้าร้านเบียร์นะครับ เป็นต้น7นะฮะใส่ใจกับ ที่นั่งรอของลูกค้า คุณเคยไปห้างไหมฮะ ทุกคนบอกเคยใครยังไม่เคย <laughs> ผมยกตัวอย่างนะครับไปห้างโลตัสเนี่ยถ้าห้างโลตัสเราเนี่ย ทุกที่ทั่วประเทศก็จะมี KFC มี ซุกี้อร่อยๆขอพูดเลยแล้วกันว่าซุกี้เจ้านี้อร่อยมาก สำหรับหลายๆคนก็อร่อยมากสำหรับหลายๆคนก็บอกก็กินได้หลายๆคนก็บอกว่าไปกินเพราะว่า พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงพาครอบครัวไปนั่งกินโอ้โหมันได้หลายอย่างกับ MK Suki นะครับกับ MK Suki เขาจะมีที่นั่งรออยู่หน้าร้านเลย MK Suki นะ บางที่เนี่ยโอ้โหคนแน่นมากเลย ผมสังเกตหลายที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในตัวกรุงเทพ หลักสี่ นะครับแถวหลักสี่เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยในตัวเมืองยิ่งเยอะเลยแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยผมเป็นคนเดินทางเยอะมากน่าจะครบ77จังหวัดทั่วประเทศแล้วนะครับผมก็จะไปเจอสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะ MK Suki นี่คนจะต้องนั่งรอกันทุกที่เลยนะไม่ว่าจะกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยก็มานั่งรอสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องมีให้ลูกค้าด้วย นะครับอันนั้นคือร้านใหญ่ๆในห้างแล้วร้านข้างนอกห้างข้างถนนก็ยังมีนะครับ ยังเห็นมาอีกหลายที่เลยที่จะต้องมีโต๊ะนั่งรอเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเลยผมอยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับที่อำเภอบ้านนาก็จะมีร้านอยู่ร้านนึงขายบะหมี่ เขามีโต๊ะเลยขอโทษเก้าอี้นั่งรอเลยนะเรียงคิวเลยอ่ะเป็นสิบสิบเก้าอี้เลยอ่ะผมยังโอ้โหขายดีมากเลย เขาก็ใช้วิธีการเอาโต๊ะเอาขอโทษครับเอาเก้าอี้เนี่ย มาให้ลูกค้านั่งรอเป็นคิว ก็ต้องรอครับร้านนี้ทำอร่อยมากแต่ไม่อยากบอกนะครับว่ายี่ห้ออะไรมาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกโทรหาผมได้นะครับผมจะพาไปทานและจะพาไปดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะต่างจังหวัดก็หลายๆที่ เอาอย่างบางอย่างเนี่ย ไม่มีเก้าอี้ให้ยืนรอ เช่นอะไรหมูปลาร้า ราชดำเนินอย่างเงี้ย รอกันยืน รอกันหลับแล้วหลับอีกเลยเนี่ย เป็นไงครับ นี่หมูปิ้งปลาร้า แต่ของเราก็ทำนะครับหมูปิ้งปลาร้าแต่ไม่ได้ออกไปขายแบบนั้นเราก็จะมีหมูปิ้งกิมซุนหมูปิ้งมันมีมากกว่า20รสชาติเช่นพริกเผากะเพรามาล่าพะแนงแกงเขียวหวาน ก็มีหลากหลายแต่เราไม่ได้ออกไปปิ้งแบบนั้นนะครับเราก็จะให้ลูกค้าเราออกไปปิ้งขายเอาเองก็แบ่งรายได้กันนะครับเราก็ได้ลูกค้าก็ได้แบ่งอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับคนไทยทุกๆท่านนะครับ เมื่อกี้นี้ <coughs> ผ่านไปแล้วนะครับ7ข้อข้อที่8ก็พัฒนาพื้นที่จอดรถ <laughs> อันนี้สำคัญเลยถ้าในห้างก็ไม่มีปัญหาครับมีที่จอดรถเยอะแยะบางคนเป็น VIP ก็มีที่จอดรถส่วนตัว แล้วตัวนี้ล่ะถ้าเป็นร้านค้าล่ะบางร้านเนี่ยไปเช่าตึกเขา4 เมตรโอ้โหจอดยากลำบากมากเลยต้องจอดข้างถนนหนทางนะครับ อย่างมีอยู่ร้านหนึ่งร้านแกงใต้ เป็นทางโค้งด้วยขายดีมากนะ ก็จอดถนนกันจอดรถบนถนนบนทางโค้งกัน ทำไงครับ ความอร่อยทำให้คนยอมเสี่ยงตายอ่ะ จอดรถลงมากินน่ะ ผมถามว่าอย่างนี้มันจะมีสักกี่ร้านมีไม่กี่ร้านแล้วครับก็อยากจะ พื้นที่จอดรถเนี่ยสำคัญมากนะสำคัญมากบางทีเราก็ พลาดโอกาส สำหรับลูกค้าไม่มีที่จอดรถก็ไปและไม่มีที่จอดรถก็ไปตัวนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับต้องฝากไว้ด้วยว่าถ้าเรามีที่จอดรถเยอะอาหารเราอร่อยแน่นอนอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มยอดขายได้อีกบางทีอาหารเราอร่อยคนอยากมากินมากี่เที่ยวก็ไม่มีที่จอดรถเขาก็ต้องผ่าน บางคนก็อาจจะสั่งผ่าน Delivery Food Grab มั่ง Panda Food อะไรเงี้ยเป็นต้นก็มีแต่ก็ให้ความสำคัญกับที่จอดรถด้วยนะครับสำหรับร้านอาหารที่อร่อยๆคุณจะเพิ่มยอดขายได้มหาศาลนะครับ ข้อที่ 9 จ้างบริษัททำความสะอาดโอ้โหบางทีเป็นร้านใหญ่ๆมันก็ทำกันไม่ไหวนะ3 เดือนจ้างบริษัทมาเลยทำความสะอาดร้านครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่จำเป็นนะ ถ้าเล็กๆแล้วก็เอาพนักงานทำทุกวัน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 มันก็สะอาดเองนะครับ แต่อันเนี้ยสำหรับร้านที่มันใหญ่ๆมากๆอาจจะต้องจ้างบริษัทมาช่วยนะครับทำความสะอาด มาฉีดยาพ่นยาฆ่าเชื้อก็ว่ากันไปนะครับข้อ9นี้สำคัญกับเหตุการณ์ปัจจุบันโควิด -19 นี้ต้องมีการฆ่าเชื้อ นะฮะฆ่าเชื้อไวรัส 19 ก็ต้องจ้างบริษัทมาทำความสะอาด ตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับข้อ 10 แปะป้ายรับรอง หรือ หนังสือรับรองต่างๆหมายความว่าอะไรบางทีเราไปอบรมเกี่ยวกับการทำอาหาร มา เราก็ได้ใบประกาศนี้มาแล้วก็แปะ บางลูกค้าเห็นเขาก็จะให้ความเชื่อถือเราไปออกรายการ เช่นไปออกรายการครัวคุณต๋อยไปออกผู้หญิงถึงผู้หญิงไปออกหลายๆรายการพวกนี้เราถ่ายรูปเรามาแปะที่ร้านเลยครับถ่ายรูปแปะร้านถ่ายรูปแปะที่ร้านเลย มันจะเพิ่มศักยภาพ ในสินค้าของคุณเพราะว่าอะไรมันจะเพิ่มศักยภาพมันเพิ่มมูลค่า และ คุณค่าในตัวอาหารและในตัวคุณด้วยนะครับเพราะว่าคุณได้การันตีจากหลายๆรายการแล้ว ได้ใบรับรองเต็มไปหมดเลย คนกินก็เชื่อถือจากอร่อยอยู่แล้วอ่ะ มันโคตรอร่อยเลย จากอร่อยมากเป็นอร่อยมากๆอ่ะ Good to great นะฮะ จากอร่อยดีแล้วสู่ดีเลิศอีก สุดยอดแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีคักๆเลยนะครับ ก็วันนี้ไว้ ไอเดียของเราก็จะมานำเสนออยู่บ่อยๆนะครับ วันนี้เอาไปแค่ 10 ไอเดียสำหรับ ร้านอาหารนี่เป็นของร้านอาหารเลย หรือคุณจะไปปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไปปรับเอานะฮะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับ ผม ในนามกิมซุนหมูปิ้งประเทศไทย สวัสดีครับ